สบายดีพี่น้องสบายดียำสะอาพี่น้องมาเบ่งล้างา้าวน่าพี่น้องขึ้นีนฝนตกล้างคาาฮากันเลยไปล้างค้าล้างค้าชุกเชิญเฮาน่ำตกน่ำจนแล้ล้างค้ามันลายพี่น้อง,ก,ง,งก,ก็ลงลกเลยออมาเบ่งน้การเด้อล้างค้าใหม่ล้างคาชุกเชิฝนตกบน บได้วูมือมือบาวูธจักแบบหน้ามันโหงพี่น้องเอ้ยก็เลยไม่หักเสื้อขาดสาหักพี่น้องเเอ้ยสาหักเบิ่งพี่น้องเสาพี่น้องสบายพี่น้องฮักคึงแล้วเปเสาเฮาตื่นมาแล้วเปดนมั่วน้ำยางมั่วน้ำล้างขาสะกอดมันขึ้นนี่พ้นโต๊ะแห้งพี่น้องเอ้อลังคาจุดนั้นหักเขึงไม่ไม่พี่น้องขึ้นนี่พ้นตกแห้ง หืมเติบแล้วต้นหางดอกหญีดอกม่วงโอ้ยดอกหญีดอกม่วงแห้งแล้ว hmm. ba น้ำก็จุ่หงวนทางบ้านไหนเหน,น,นี่ยเหกกนอนม่วนฝนตกเหงเกือบเอาเสื้อขาดทางนั่นทางนั้นเสื้อขาดทางนี้พัดนักอั้นเซาฮักขึ่งหนึ่ง สอบราคาห่านก่อนพี่น้องเมนร่มกับแห้งได้เมื่นคืนเนี่ยอ้าบริเวณเสียงล่มบ่ถึนถึงนะเสียงล่มน่แต่ตาคอยยังไม่ได้บเมนก็มาแต่ใส มล้งางฮาอีกแล้วลั้าเฮาล้างค้าใหม่เหรอตอนนี้ <c oughs> เด็กๆก,ก็บมาเลยพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ก็ช่วยเติบเลยพี่น้องเด็กหน่อยไปโรงเรียนกาบหานเท้ากับสอมแล้วเลยพี่น้องเปิดคลายคือเก่าพี่น้องเลยสอมแล้วเลยกาบรรยากาศกังยังคึมคึมอยู่เนาะพี่นอ้องบ่โหว่ามันสิตกเอกหรือบอ่เนาะฝนกะบว่าเมื่อคืนนีก็ตก แห้งเตบอี่น้องมาอีกแล้วชน,นะคนหนึ่ง ฟ้ลรังฝนพี่น้องคืมๆจักหน่อยเนาะตกเมื่อคืนนี่ก็ประมาณจัาโมงบุสองโมง้าเลยเนาะประมาณตีสองแหละตกเมื่อคืนพี่น้องเดีด๋ยวพี่น้องแสงแดดออกมาเลยพี่น้องตอนนี้ แสงแดดอ่อนๆยามเช้าๆฝนตกพน้อ เมื่อนี้เป็นมื้อที่สองของสัปดาห์เนาะพี่เนาะเด็กๆมาหลับของมอเมืเม่อที่สามบ่อนางเป็นมื้อที่สองมือองม้อที่สอง,มองเมกะลงสมองบ่ค่อยดีพี่เนาะเป็นมื้อกล้องเพิ่นมื้อนี้บ้ามุงบ่อยู่มาอีกแลว้วทางนี้นะม,มาสิบ,บ่พื่อนกันแม่ม้าเนาะ เปิ้นสิมาพอพอมกันเดี๋ยวพี่น้องยามิสาแต่ยามเถียงเปิ้นสิมาพร้อมกันอยู่เมื่อนี้นั้นบรรยากาศเปลี่ยนไปฝนตกพี่น้องเอ้ยคืนนี้นอนกับหมอนฝนเด็กๆมาเสดขี่ต้มขี่ต้มตีตีนบ่เด็กๆผุนมาเสดขี่ต้มออกตีตีนผุนบ๊อบพุชก็ได้ลูก นะสบายดีก้องนะสบายดีป่าลูกมากเลยคนสองคนหรือว่าสามคนนลาเนาะข้ามาละมาลูด ไปห้องเรียนตั้งใจเ,เ,ออเรียนเด้อลูกเด้อมาอีกเลยโซ่เออมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแงมสาวพันสีมาที่เรคนสองคนเนาะเป็นละกับผากันไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพันธ์หยันประทานห้องเฮียนต้นเทียมพันธ์สีมาพร้อมกัน,น

<c oughs> นอนไวกัเรือมาตั้งหลังจากแจกคองแล้วก็มาภงเขานะพี่น้องภงเขาภงเขาใช่แล้วผู้ห้าสิบหุงแทนี่ยค่ะลุ่นเลยพี่น้องนะต่อไปเลยพีน้อ แต่บางที่อาจจะบอเป็นคลิปต่อไปเนอะอาจจะเป็นส่องของลุงเนะส่องของบาบไก่เพราะว่หลังจากนี้บามุงกับซาวนางก็ต้องจะได้ไปเวียกต่อพี่น้องเขาในเมืองอลไพี่น้องมึงนี่ กาติดตามบ่งเอาพี่น้องถา้าบ่เห็นในซ่องชาวนางก็คือสิเป็นซ่องของบาานะ่าวไก่เนาะกต่ซมีไ้้ซ่องๆนี่อเป็นนี่แหละพี่น้องเปลี่ยนกันถ่ายเนาะไปไปใช้ใสนะ้า ยงมาเท่เลยแหละจังไวย์ที่นี่ก็ใส่น้ำลงไป โอเคพี่น้องบ้านนี้เฮาก็เริ่มฮุงพี่น้องบ้าอะ้รพี่น้องรอให้สุกตั้งแรกนแหละพี่น้องหมอไง้็จะกินนี่ก็ขอโจล่งที่นี่ได้พี่น้องฝากกดไลค์กดแช่ก็เกิดเหตุการณ์เตือนเกิดเป็นกำลังใจใหจสนั่งได้พี่น้องขอบคุณขอบคุณนะที่เข้ามาติดตาม โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าไปเลยพี่น้องวันนี้บ๊ายบาย